ดูคดีที่คนร้ายกระหน่ำแทงหนุ่มใหญ่ สิบห้า แผล ตายคาคอนโด ย่านงามวงวานนนทบุรีวันก่อนครับคุณผู้ชม คือตอนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วแหละว่าชายที่ใส่เสื้อฮู้ดสีดำที่เราเห็นอยู่ในลิฟต์กับผู้ตายในช่วงสุดท้าย น่าจะเป็นคนร้าย
ค่ะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นไอ้ตัวผู้ชายต้องสงสัยคนนี้ครับ ก็เอามือถือผู้ตายไปขาย มีคลิปให้ดูด้วยนะครับคือเหตุการณ์ในคลิปคุณผู้ชมเดี๋ยวบรรยายนิดหนึ่งนี่ก็คือกล้องวงจรปิดที่ชายฮูดดำนะครับ ที่คาดว่าน่าจะเป็นชายคนสนิทของตัวนายไพศาลหรือว่าโต๊ดผู้ตาย เอามือถือมาขายคุณผู้ชม คือไอ้คนร้ายเนี่ยมันใส่แว่นตาสองอันนะคล้ายๆกับว่าข้างในเป็นแว่นสายตา และก็ใส่แว่นกันแดดทับไปอีกชั้นหนึ่ง
อำพรางตัวแหละใส่แมสอันนี้เปลี่ยนเป็นฮูดครีมแล้ววันเอามาขาย
นะก็เอาโทรศัพท์มือถือไปขายประมาณช่วงเที่ยงครึ่งของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาที่ผ่านมา ระหว่างนั้นก็นั่งรออยู่ที่หน้าร้านใช่ไหมก็พูดคุยต่อรองราคาขายมือถือกันน่ะ หลังจากนั้นก็นั่งรอรับเงินครับ แล้วก็ เล่นมือถือของตัวเองไปพลางๆอ่ะ ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับลูกจ้างของร้านขายโทรศัพท์ที่ว่านี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่า คือวันนั้น ผู้ชายคนนั้นนะครับที่ใส่ฮู้ดสีน้ำตาลใช่ไหม เอาโทรศัพท์มือถือมาขายสองเครื่องก็คือ iPhone เอ็กซ์ อาร์ สีแดงและ iPhone สิบสี่ Plus สีฟ้า ก็ได้ราคาไป สองหมื่น ครับคือเหมือนเอามาขายและคิดว่าสองเครื่องนี้น่าจะเป็นของผู้ตายครับ ลูกจ้างของร้านโทรศัพท์บอกว่าวันนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนผิดปกติอะไรบางอย่างก็เลยเอะใจขอบัตรประชาชนแล้วก็เบอร์มือถือของคนที่เอามาขายด้วย ชื่อในบัตรครับก็คือนายคเชน หลังรับเงินไปแล้วก็เดินออกไปครับ คือตอนหลังลูกจ้างมาดูข่าวเฮ้ย เฮ้ย ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใส่ฮู้ดดำที่อยู่ในลิฟต์กับผู้ตายในวันสุดท้ายก่อนที่จะพบเป็นศพหรือเปล่า
คุ้นๆนะนะ
คุ้นๆก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.ปทุมวันแล้วก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีคือแน่นอนว่าคือเขาต้องรีบไปแจ้งความไว้ก่อนเพราะว่าการรับซื้อแบบนี้ถ้าสมมติว่าไปขโมยมาหรือว่าเป็นของคนตายจริงๆอ่ะมันจะโดนคดีรับซื้อของโจรไงอ่ะไปฟังเสียงลูกจ้างนิดนึงครับ
อ่ารับซื้อเสร็จปุ๊บเอ๊ะเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะอ่าผู้ชายคนนี้ทำไมดูลักษณะผิดปกติจังเลยเอ๊ะเรามาดูข่าวเสร็จปุ๊บเราว่าเอ้าผู้ชายคนนี้ทำไมเขาเหมือนในข่าวจังเลยเหมือนคล้ายๆกันนะคะเราก็เลยอ่า อ่าเอาเครื่องที่เขารับซื้อเข้ามาไป ลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อแสดงว่าเอออันนี้มันเป็นคนคล้ายกับในข่าวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนคล้ายกับในข่าวช่วยลงบันทึกประจำวันให้หน่อย เพื่อแบบ ว่าเออมัน เหมือนเป็นแบบเบาะแสอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หลังจากนั้นครับทีมข่าวช่องแปดของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ไอ้ผู้ชายใส่เสื้อฮู้ดเนี่ยมันขึ้นรถแท็กซี่สีเหลืองขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะมีกล้องหลายมุมจับภาพได้นะครับมีรายงานว่าหลังจากที่ไอ้ผู้ชายคนนี้มันก่อเหตุ มันก็เรียกรถแท็กซี่ผ่านแอปให้ไปส่งที่ห้างเดอะมอลล์แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปลงที่เมเจอร์รัชโยธินก่อนไปเปิดห้องพักที่โรงแรมเซ็นทรัลลาดพร้าว โอ้ไปนอนสองคืนนะคืนหนึ่งก็ประมาณน่าจะตกคืนละ ห้าพัน ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภามันเอาบัตรเครดิตของผู้ตายไปรูดซื้อทอง อันนี้รูดเยอะครับรูดมา แปดแสนน่ะ
ซื้อเยอะเลยอะ
คือจังหวะนั้นเหมือนกับว่าพนักงานร้านทองเนี่ยก็ อยากจะยืนยันตัวตนแหละว่าใช่คนที่เป็นเจ้าของบัตรหรือเปล่าคือเขาก็บอกว่าอ่ะขอดูชัดๆหน่อย เฮ้ยตอนนั้นเนี่ยคนที่อยู่ร้านทองก็บอกว่าหน้าเหมือนไม่ตรงกันนะ คนร้ายมันอ้างว่าอะไรรู้ป่ะอ๋อผมไปทำหน้ามาไปทำศัลยกรรมมามันก็เลยดูไม่เหมือนกันไม่เหมือนในบัตรประชาชนเอาจริงๆคงเอาบัตรประชาชนของผู้ตายเนี่ย ติดมาด้วยเวลาที่จะรูดพร้อมบัตรเครดิตนั่นแหละโอ้โหมันร้ายจริงๆนะฮะ ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดที่คอนโดที่ผู้ตายนะครับอยู่นะแล้วก็ไปพบศพในวันนั้นเนี่ย คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์คุณผู้ชมครับไม่มีใครกล้าเข้าไปทำความสะอาดคือกลัวสุดท้ายต้องไปเกณฑ์มาครับว่าอ่ะใครที่จะ เหมือนกับว่าอาสาที่จะเข้าไปทำความสะอาดรวมมาได้เจ็ดคนก็จ้างไป สามหมื่น ครับสุดท้ายตอนนี้รื้อข้าวของออกหมดละพวกเฟอร์นิเจอร์พวกแผ่นปาเก้ปูพื้นซิงค์ล้างจานที่มันเลอะคราบเลือดครับก็ขนใส่รถบรรทุกน่าจะเอาไปทิ้งหรือเอาไปขายนี่แหละ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บนักข่าวของเราลองขึ้นไปดูครับสภาพในห้องเขาบอกว่าก็รื้อออกไปหมดแล้วไอ้พวกที่เหมือน built-in เขารื้อออกไปหมดเลยนะครับแต่ถามว่ายังมีกลิ่นคาวเลือดอยู่บ้างไหมยังมีอยู่บ้าง อ่ะส่วนคดีความก็เดี๋ยวว่ากันไปแล้วกันเนาะว่าหลังจากนี้จะยังไงต่อนะครับก็คิดว่าทุกอย่างมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละนะ